สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับหวังเหล่าซือนะคะ还记得老师吗？今天是黄老师要来教中文课วันนี้เหล่าซือจะมาสอนภาษาจีนนะคะ ภาษาจีนกลาง ให้เด็กๆทุกคนนับ 1 ถึง 10 ภาษาจีนนะคะเริ่มเลยเดี๋ยวเหล่าซือจะพาร้องเลยนะคะ พานับเลยนะคะ一คือ1二คือ2三คือ3四คือ4五คือ5六คือ6七คือ7八คือ8九คือ9十คือ10好你们算到了吗นับตามเหล่าซือทันกันไหมคะ มานับอีกรอบหนึ่งนะคะใจหลายอีเปี้ยนห่อ一คือ1二คือ2三คือ3四คือ4五คือ5六คือ6七คือ7八คือ8九คือ9十คือ10好你们算可以吗นับได้กันไหมคะ1ถึง10ถ้านับได้แล้วมาเต้นท่าพร้อมเหล่าซือ16 จังหวะภาษาจีนดูนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16คือท่า16 จังหวะนะคะ เด็กๆทำตามเหล่าซือได้ไหมคะ ถ้าทำตามเหล่าซือจะมาสอนเพลงรอบแรกเลยก่อนนะคะ好再来
我也飞不出荒漠的世界，人老是一纸，沉醉的蝴蝶，你的那一句誓言，来的轻描又淡写，只有还我的一生，再也解不开的结。
好16 จังหวะของเราแล้วนะคะ เด็กๆเต้นตามเหล่าซือได้ไหมคะ你可以跳跟老师吗好再来一遍哈อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ
我也飞不出荒漠的世界，人老是一纸，沉醉的蝴蝶，你的那一句誓言，来的轻描又淡却又还我的一生，再也别不开的结。
16 จังหวะเด็กๆเต้นตามเหล่าซือทันไหมคะ เต้นตามไม่ทันรอบหน้าเหล่าซือให้อีกรอบนึงนะคะ เราจะมาสอนกันอีกรอบนึง好，今天我们要说再见咯，下个礼拜我们再来一遍哈。รอบหน้านะคะเหล่าซือจะมาสอนทบทวนอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็เราจะนับ 11 ถึง 20 กันนะคะ วันนี้老师要跟你们再见咯，再见ลาก่อนนะคะเด็กๆ ลาก่อนค่ะ。